อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ Welcome to English class at Muslimin. Today we are going to study Unit four Lesson two อ่าวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ lesson ที่สองนะครับเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับจาก คาบที่แล้วนะครับ lesson ที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยนะครับของ lesson หนึ่งนะครับ lesson ที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ก็คือให้เติม ให้ดูนะครับคำนิยามนะครับที่เขาให้มานะครับแล้วก็ เติมคำตอบลงไปนะครับตามแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับที่เขากำหนดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับแนวตั้งนะครับ a kind of restaurant นะครับ a kind of restaurant ก็คือ ร้านอาหารประเภทหนึ่งนะครับอ่ะ ตามคำศัพท์เมื่อวานที่เราเรียนนะครับ ประเภทร้านอาหารพวกร้านอาหารร้านเครื่องดื่มนะครับมีมีอยู่อันเดียวนะครับเมื่อวานก็คือ cafeteria นะครับ cafeteria นะครับร้านกาแฟนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไป ข้อสองเนี่ยก็บอกว่า we can see historic object here นะครับเราสามารถดู นะครับวัตถุโบราณได้ที่นี่นะครับคำตอบก็คือ museum museum นะครับ ต่อไป number four นะครับ uh, a person who talks about exhibit in a museum นะครับคนที่พูดนะครับเกี่ยวกับ การจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะครับ คนคนนั้นก็คือ tour guide tour guide นะครับ ต่อไป number six what we see in a museum what we see in at a museum นะครับ เราเห็นอะไรใน museum นะครับเราเห็น exhibit นะครับ exhibit นะครับ อ่าสิ่งที่จัดแสดงนั่นเองนะครับ ต่อไป number three นะครับ there are many fish here มีปลาจำนวนมากมายนะครับที่ตรงนี้นะครับที่ไหนนะครับ ที่ตรงนั้นก็คือ aquarium aquarium นะครับ number five we can use it uh, to go and up to go up and down between floors นะครับเราสามารถใช้สิ่งสิ่งนี้เนี่ย ขึ้นแล้วก็ลงระหว่างชั้นนะครับสิ่งสิ่งนั้นก็คือ elevator elevator นะครับอ่า elevator นะครับก็คือภาษาไทยก็คือเรียก lift นะครับ อ่า ข้อเจ็ดนะครับ an animal that doesn't exist now นะครับ สัตว์ที่ไม่มีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ สัตว์ตัวนั้นก็คือ dinosaur dinosaur นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ place where you can buy things at a museum นะครับสถานที่นะครับที่คุณสามารถซื้อสิ่งของได้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ สถานที่นั้นก็คือ gift shop นะครับ gift shop นะครับทั้งหมดนี้นะครับคือเฉลยนะครับของ lesson ที่หนึ่งนะครับอ่าต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่ lesson ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์นิดนึงนะครับ ดูการออกเสียงนะครับของเขานะครับถ้าพร้อมแล้ว if you're ready, let's go.
Vocab, vocabulary, vocab, vocabulary, vocab, vocabulary, larry, larry, larry. Museum.
Museum.
Tour guide.
Tour guide.
Dinosaur.
Dinosaur.
Elevator.
Elevator.
Gift shop.
Gift shop.
Exhibit.
Exhibit.
Cafeteria.
Cafeteria.
Aquarium.
Aquarium.
Vocab, vocabulary, vocab, vocabulary, vocab, vocabulary, larry, larry.
อ่ะเดี๋ยวมาอีกทีนะเดี๋ยวมาซ้ำมาเติมอีกรอบหนึ่งนะครับคำแรกนะครับคือคืออะไรนะครับนักเรียนคือ museum นะครับ museum นะครับไปนะครับคือ tour guide tour guide แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือ dinosaur dinosaur นะครับแล้วก็ lift นะครับก็คือ elevator elevator นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือ gift shop นะครับ gift shop นะครับแล้วก็ exhibit exhibit นะครับถัดไปคือ cafeteria cafeteria นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ aquarium aquarium นะครับนักเรียนก็ฝึกนะครับฝึกอ่านคำศัพท์เหล่านี้เยอะๆนะครับต่อไปนะครับเพราะว่าคำศัพท์นี้เราก็จะใช้ในการเรียนในในเนื้อหาถัดไปนะครับหลังจากนี้นะครับต่อไปนะครับ lesson ที่สองนะครับให้นักเรียนดูในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงนะครับเป็นเพลงแล้วก็ในเนื้อหาเนี่ยถ้านักเรียนสังเกตนะครับมันจะมี ตัวอักษรที่เป็นตัวทึบนะครับ แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมนะครับให้เราทำเครื่องหมายนะครับก็คือ ตัวทึบที่เขาให้มาเนี่ย มัน มัน มีอยู่ในเนื้อเพลงที่เราฟังที่เราจะฟังไหม นะครับถ้ามันมีนะครับให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แต่ถ้าเราฟังแล้วมันเป็นคำอื่นนะครับไม่ใช่คำนี้นะครับเราก็ติ๊กเครื่องหมายผิดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไป ฟังเพลงพร้อมๆกันนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ if you're ready let's go เอาตอบแล้วเอาใหม่ สมมติว่านักเรียนยังไม่ได้ยินนะครับ
Unit four, Lessons one and two. Field Trip.
This is a day they aren't going to forget. They're going to have fun. Yes, you bet. This is a day they aren't going to forget. They're going to have fun. Yes, you bet. They're going on a field trip far away from school to a new museum that they say is really cool. They're going on a field trip far away.
ย้อนไป อีกนิดหนึ่งนะครับเอาใหม่นะครับตรงนี้นะครับ they are going to a field trip นะครับตรงนี้
They're going on a field trip far away from school to a new museum that
To a new ไม่ใช่ a new gift shop นะครับ แต่เป็น a new museum นะครับ museum นะครับต่อไปเราข้ามไปสองเลยนะครับ
A tour guide is going to show them around.
ได้ยินไหมครับได้ยินว่าเป็น
They're going to take the elevator.
เป็น a tour guide นะครับถูกต้องนะครับข้อนี้ก็ตรงตามเนื้อเพลงนะครับฟังอีกรอบนะครับ
A tour guide is going to
อ่า a tour guide นะครับ is going to show them around นะครับ ต่อไปเราข้ามไป นะครับข้อสามเลยนะครับ ดูซิว่าข้อสามจะเป็น the the aquarium ไหมนะครับอ่ามาดู
The dinosaur exhibit is a really big hit.
อ่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่
They're going to
the aquarium นะครับแต่ว่าเป็นเป็นอะไรครับนักเรียนฟังอีกรอบนะครับ
The dinosaur exhibit
อ่าเป็นคำว่า the dinosaur นะครับวันนี้ก็ต้องเป็น dinosaur นะครับและคำสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับ they are going to the museum นะครับใช่คำว่า museum ไหมนะครับ
is a really big hit. They're going to the gift shop to buy a poster of it.
อ่า ใช่ไหมครับ museum เมื่อกี้ ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเป็นคำว่า gift shop นะครับ gift shop นะครับ อ่านักเรียนก็ อ่าลองฟังดูนะครับ ลองฟังแล้วก็ลองจับ จับ น้ำเสียงนะครับ จับคำดูนะครับว่าตรงกับ ในเนื้อเพลงไหมนะครับอันนี้ครูเฉลยมาให้แล้วนะครับ นักเรียนก็ลองฟังฝึกดูฝึกฟังดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกหลาย ๆ รอบนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ grammar pass นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ สองประโยคนะครับ เป็นประโยคบอกเล่านะครับ กับประโยคปฏิเสธนะครับมาดูประโยคบอกเล่า They are going to have fun. They are going to have fun นะครับ ก็คือพวกเราจะสนุกกันนะครับ พวกเราจะสนุกกัน We are going to have fun นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย be going to นะครับ โครงสร้าง be going to เนี่ยเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็ เรามาดูนะครับ ความหมายของมันก็จะประมาณนะพวกเราจะสนุกกันนะครับ เรามาดูประโยคปฏิเสธบ้างนะครับ ประโยคปฏิเสธก็ they aren't going to forget this day. They aren't going to forget this day นะครับ ก็คือพวกเรา พวกเราจะไม่มีวันลืมวันนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราดูความหมายนี่ก็ ความหมายมันจะเป็นในเชิงของแสดงถึงความตั้งใจนะครับ be going to เนี่ย นะครับ ใช้พูดแสดงถึงความตั้งใจนะ ตั้งใจว่าเราจะจะสนุกนะครับ จะไปสนุกกันหรือจะจะไม่ลืมวันนี้เลยนะครับ เป็นความตั้งใจ นะครับอ่า ต่อไปนะครับ เรามาดูส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า look at the grammar pass. What words นะครับคำอะไรนะครับ do we use to make negative sentences about future plans นะครับ คำใดนะครับที่เราใช้ในการสร้างประโยคปฏิเสธที่พูดถึงเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ประโยคปฏิเสธที่ เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะครับ ก็คือ aren't going to นะครับ aren't going to นะครับ ก็คือ be verb to be บวกด้วย not นะครับ going to นะครับ เป็นโครงสร้างของ negative sentences about future plan นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาลองฝึกเขียนประโยคดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ภาพก็คือเป็นภาพ lift นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ ลองเขียน วางแผน ในอนาคตนะครับ ความตั้งใจเนี่ย ก็อาจจะขึ้นลิฟต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เราก็อาจจะเขียนได้ว่า They are going to they are going to to อะไรครับทำอะไรกับ lift take the elevator take the elevator นะครับ They are going to take the elevator นะครับ เราตั้งใจที่จะขึ้นลิฟต์นะครับต่อไปภาพที่สองบ้างนะครับ ภาพที่สองเนี่ยเครื่องหมายผิดนะครับ แสดงว่าบังคับให้ตอบเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็จะได้ว่า they aren't going to they aren't going to the cafeteria นะครับ They aren't going to the cafeteria นะครับ พวกเราจะไม่ไปที่ร้านกาแฟนะครับ อันนี้ครูเฉลยไว้ให้แล้วนะครับ ก็ประโยคที่เราเขียนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองฝึกเขียนดูนะครับ แบบฝึกหัดของเรานะครับ lesson ที่สองจะอยู่หน้า ยี่สิบแปด นะครับ นักเรียนหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ อันนี้เขาจะให้guideline มาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ประโยคบอกเล่านะครับ แล้วก็ประโยคปฏิเสธด้านล่างนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเขาจะให้คำมาให้นะครับสองคอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกเครื่องหมายถูกแสดงว่าบังคับให้แต่งเป็นประโยคบอกเล่านะครับ มีคำมีประโยคอะไรบ้างนะครับ มีมีคำอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ look at look at dinosaurs นะครับ ดูดูไดโนเสาร์นะครับ ดูไดโนเสาร์นะครับ listen to the tour guide นะครับ ฟังมัคคุเทศก์นะครับอ่าแล้วก็ eat eat in the cafeteria นะครับ กินในร้านกาแฟนะครับ ต่อไปนะครับ ฝั่งประโยคปฏิเสธนะครับ ฝั่งเครื่องหมายกากบาทมีคำว่า ride the elevator the elevator นะครับ แล้วก็ take photos นะครับ ถ่ายรูป แล้วก็ go to the aquarium นะครับ ไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับว่าไปที่ aquarium นั่นเองนะครับ ข้อหนึ่งเขายกตัวอย่างมาให้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเนี่ย look at uh, dinosaurs นะครับ ก็แต่งประโยคได้เป็น they are going to look at dinosaurs นะครับ พวกเขานะครับกำลังจะดูไดโนเสาร์นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างประโยคปฏิเสธบ้างนะครับ สักข้อหนึ่งนะครับ เป็นข้อที่สี่นะครับ ก็เราก็ขึ้นมาเลยนะครับว่า they aren't going to นะครับ they aren't going to นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เขียนเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวหลังนะครับส่วนประโยคบอกเล่าก็ they are going to นะครับ จะเหมือนกันตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ข้างหลังก็จะไม่เหมือนนะครับ เอาจะจะเอาจากที่เขาให้มาข้างบนมาเขียนนะครับมาดูนะครับข้อสี่ they aren't going to Ride the elevator อ่า ride the elevator นะครับ อ่าพวกเขาจะไม่ขึ้นลิฟต์นะครับ อ่าทีนี้มาดูนะครับมันต่างกันยังไงนะครับ ประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธนะครับ ต่างแค่ตรงนี้เองนะครับ ก็คือประโยคปฏิเสธก็คือ are บวกด้วย not นะครับ แล้วก็ลดรูปกลายเป็นคำว่า aren't นะครับ they aren't นะครับ อ่ะลองเขียนดูนะครับมาเขียน อ่าเขียนเสร็จก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปนะครับแบบฝึกหัดเนี่ยส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ อ่า Unit four Lesson three นะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.